โอ้เนินนี่คือน้ำเถอะ
อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่
ปลาดู กูว่าแล้วมันต้องเป็นปลาดูโอ้ปลาคอ ปลาดูใช่กูว่าแล้วมันต้องเป็นปลาคอ
ช่อนใหญ่ครับทุกคน กัด
มันสอบเลยกูว่าถึก
เหยื่อกระสูบ
รอบรอบแรกที่กูว่าเอาล้องมึงก็น่าที่กูว่าไหมจ้า แล้วมันสอบเลย
มัน
สอบว่าถึก
วันนี้มันครับ <laughs>
ปลาลูกคอกดี
หื เนี่ยกระสูบ อืม
ตอนอาตีที่นี่มัน
เบียดคล้ายเลย
เงี้ยกูไปฮอดฟังแล้วมัน
เป็นโลอ่ะ
ตีรอบไปยังที่วะ
ปวดขี้ชิบหายปะ
เอ๊ะเสียงจบ
เขาป้าเพียง
ไปเอาเข้าไป
เห็นว่า มันอันนั้นเงี้ยแต่น้ำได้ผลกว่า <laughs>